โลค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมา vlog แต่งหน้า EP 2 นะคะ รอบนี้ก็จะเป็นใช้ Salin Herb Aloe Vera Gel นะคะ ก็คือครีมว่านหางจระเข้99.5%เลย มาใช้กันนะคะ ซึ่ง แล้วก็จะทาตรงนี้นะคะ ซึ่งเนื้อสัมผัสมันก็จะแบบ นุ่มๆนะคะ เนื้อสัมผัสมันก็จะนุ่มมากๆ นุ่มแบบนุ่มจริงๆนะจ๊ะ สิ่งต่อไปที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็น แล้วก็จะใช้หวีขนหมูป่านะคะ หวีกัน หวีตัวนี้ก็ จะให้เปรียบเทียบก็คือ ผมที่หวีไปแล้วกับตอนที่ยังไม่หวีนะคะ ก็คือใช้ดีมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สามารถไปสั่งใน TikTok Shop หรือว่าสั่งร้านอะไรไหนก็ได้นะคะสำหรับคลิป vlog แต่งหน้าก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บุยบุย